เสนอข่าวโดย สำนักข่าว INN.
17 นาฬิกามาติดตามข่าวกับดิฉันปรางคณิตบุญเผยจากสำนักข่าว INN ค่ะ ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยร้อยเอกธรรมนัสไม่ขาดคุณสมบัติดำรงตำแหน่งสสและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ค่ะ ที่สำนักงานศาลรัฐธรรมนูญคณะตุลาการศาลรัฐธรรมนูญได้นัดแถลงด้วยวาจาปรึกษาหารือลงมติและอ่านคำวินิจฉัยคดีสมาชิกภาพสสและความเป็นรัฐมนตรีของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์สิ้นสุดลงตามรัฐธรรมนูญหรือไม่จากกรณีเคยต้องคำพิพากษาหรือคำสั่งที่ชอบด้วยกฎหมายอันถึงที่สุดว่าได้กระทำผิดในความผิดฐานเป็นผู้ผลิตนำเข้าส่งออกหรือผู้ค้าซึ่งยาเสพติดที่แม้เป็นคำพิพากษาของศาลต่างประเทศกรณีดังกล่าวย่อมทำให้ผู้ถูกร้องเป็นบุคคลที่มีลักษณะต้องห้ามตามรัฐธรรมนูญมาตรา 98 วงเล็บ 10 อันเป็นเหตุให้สมาชิกภาพสสสิ้นสุดลงตามรัฐธรรมนูญมาตรา 101 วงเล็บ 6 ประกอบมาตรา 98 วงเล็บ 10 และความเป็นรัฐมนตรีสิ้นสุดลงตามมาตรา 170 วรรค 1 วงเล็บ 4 ประกอบมาตรา 160 วงเล็บ 6 และมาตรา 98 วงเล็บ 10 หรือไม่โดยศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยว่าร้อยเอกธรรมนัสไม่ขาดคุณสมบัติดำรงตำแหน่งสสและรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยได้พิจารณาถึงกรณีการต้องคำพิพากษาอันถึงที่สุดได้หมายถึงเฉพาะศาลไทยเท่านั้นหรือไม่โดยรัฐธรรมนูญมาตรา 3 บัญญัติอำนาจอธิปไตยคณะรัฐมนตรีรัฐสภาและหน่วยงานรัฐต้องปฏิบัติตามรัฐธรรมนูญและกฎหมายเพื่อประเทศชาติและประชาชนดังนั้นอำนาจอธิปไตยที่เป็นอำนาจสูงสุดของประเทศทั้งอำนาจบริหารตุลาการและนิติบัญญัติมีความเด็ดขาดไม่อยู่ภายใต้อำนาจรัฐอื่นหลักการปกครองของประเทศจะต้องไม่แทรกแซงกิจการภายในประเทศอื่นดังนั้นการตีความคำพิพากษาต่างประเทศจึงไม่สอดคล้องหลักการดังกล่าวดังนั้นสมาชิกภาพสสและรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ยังคงอยู่ไม่ขาดคุณสมบัติและไม่สิ้นสุดลงค่ะ ด้านนายกรัฐมนตรีติดตามคลัสเตอร์คลองเตยใกล้ชิดใช้ประสบการณ์จากสมุทรสาครมาปรับใช้ตั้งเป้าตรวจเชิงรุกให้ได้อย่างน้อย 20,000 คนค่ะ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมกล่าวว่าได้มีการติดตามกรณีคลัสเตอร์คลองเตยอย่างใกล้ชิดโดยหน่วยงานระดมสรรพกำลังในการควบคุมการแพร่ระบาดให้ได้โดยเร็วที่สุดโดยใช้ประสบการณ์จากการจัดการในจังหวัดสมุทรสาครที่ประสบความสำเร็จแล้วมาปรับใช้ซึ่งใช้โมเดลตรวจเชื้อติดต่อคัดกรองแยกตัวส่งต่อและรักษาเน้นที่การตรวจเชิงรุกที่ระดมตรวจกลุ่มเสี่ยงในชุมชนที่มีการติดเชื้อให้ได้อย่างน้อย 1,000 คนต่อวันโดยหน่วยเคลื่อนที่และรถเก็บตัวอย่างชีวนิรภัยพระราชทานที่จะตรวจเชิงรุกให้ได้อย่างน้อย 20,000 คนจากนั้นจะดำเนินการตามขั้นตอนต่อไปทันทีคือการแยกผู้ป่วยตามระดับอาการและส่งต่อเข้าสถานพยาบาลแรกรับเพื่อจะส่งไปรักษาตัวต่อก็จะเป็นการจำกัดวงการแพร่ระบาดให้เป็นวงเล็กที่สุด ขณะเดียวกันจะต้องเร่งฉีดวัคซีนโควิด -19 เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันให้กับประชาชนในพื้นที่เสี่ยงซึ่งแนวทางนี้ได้พิสูจน์แล้วว่าประสบความสำเร็จมาแล้วจากจังหวัดสมุทรสาครในช่วงที่ผ่านมาค่ะพร้อมกันนี้นายกรัฐมนตรีได้กล่าวถึงการใช้ยาฟาวิพิราเวียในการรักษาผู้ป่วยโควิด -19 ว่าแม้จะมีผู้ป่วยเพิ่มขึ้นแต่ได้มีการสำรองไว้แล้วอย่างเพียงพอที่ขณะนี้เหลืออยู่ในสต็อก 1.5 ล้านเม็ดและได้กระจายไปทุกเขตทั่วประเทศโดยจะได้รับเพิ่มอีก 3 ล้านเม็ดในเดือนนี้จึงไม่ต้องกังวลในเรื่องนี้มากนักและขณะนี้กำลังพิจารณาว่าจะให้ยาฟาวิพิราเวียแก่ผู้ป่วยที่รักษาโควิดขั้นอื่นนอกจากการให้ในช่วงที่มีอาการหนักที่วันนี้กระทรวงสาธารณสุขกำลังพิจารณารวมทั้งต้องหายาที่ได้รับมาตรฐานและได้รับการยอมรับในการรักษาเพิ่มเติมค่ะ ปิดท้ายกันที่ครม.อนุมัติงบปี 64 แก้ปัญหาผลกระทบจากการระบาดโควิด -19 จำนวนเงินทั้งสิ้น 1.2 หมื่นล้านบาทค่ะ นางสาวไตรศุลีไตรสรณกุลรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีกล่าวว่าคณะรัฐมนตรีอนุมัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ 2564 งบกลางค่าใช้จ่ายในการบรรเทาแก้ไขปัญหาและเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบจากการระบาดของไวรัสโควิด -19 ระยะการระบาดระลอกเมษายนจำนวนเงินทั้งสิ้น 12,576 ล้านบาทตามที่กระทรวงสาธารณสุขเสนอทั้งนี้กระทรวงสาธารณสุขระบุว่าจากการติดตามสถานการณ์การระบาดของโควิด -19 ซึ่งมีการระบาดทั่วโลกที่ยังคงมีความรุนแรงมากขึ้นสำหรับประเทศไทยได้จัดมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดโดยมีระบบการเฝ้าระวังกักตัวในสถานที่รัฐจัดให้หรือ State Quarantine หรือโรงพยาบาลทางเลือกพบว่าผู้ติดเชื้อรายใหม่ส่วนใหญ่มาจากการสัมผัสผู้ป่วยยืนยันในสถานบันเทิงครอบครัวสถานที่ทำงานชุมชนและสถานศึกษาทำให้ประเทศยังมีความเสี่ยงสูงที่จะพบผู้ติดเชื้อมากขึ้นมีการแพร่กระจายไปยังจังหวัดต่างๆและมีบางจังหวัดเกิดการติดเชื้อใหม่ในพื้นที่ทำให้ต้องเตรียมตั้งรับสถานการณ์โควิด -19 ซึ่งอาจมีการแพร่กระจายในพื้นที่ใหม่เพื่อการแก้ปัญหาได้ทันท่วงที ป้องกันบุคลากรทางการแพทย์และสาธารณสุข จึงได้จัดทำโครงการเตรียมความพร้อมรับมือและแก้ไขปัญหาโรคติดต่ออุบัติใหม่ กรณีโรคติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ระยะการระบาดระลอกเมษายน 64 ประจำปีงบประมาณ 2564 จำนวนเงินทั้งสิ้น 12,576 ล้านบาทค่ะ จบการเสนอข่าว 17:06 น.ค่ะ
เสนอข่าวโดยสำนักข่าว INN.